ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Auto Hero นะครับผม อ่า เริ่มแรกจะเป็น ระบบสอนเล่นนะ อันนี้เคลื่อนที่ ไปข้างหน้าด้วยจอยสติ๊ก อ่า เห็นเป็นเกมผ่านด่านก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ชอบเกมผ่านด่านมากครับผม อ่า กระโดด กระโดด โอเค กระโดด กระโดดสองครั้ง ไม่รู้ว่ามันแหลกหรือเป็นเพราะ frame rate ตกนะทุกคน โอเคผ่าน ช่วงนี้สอนเล่นง่ายๆไม่มีอะไร อ๋อ สมกับชื่อเกมยิงเองทุกคนเราไม่ต้องบังคับ อ่า ดูตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งค่ามีล็อกอินกับ เสียง เสียงมีแค่ อ่า เปิดเสียงกับปิดเสียงนะครับ ผมควบคุมระดับเสียงไม่ได้นะ ก็เกมทั่วๆไป เกมสเกลนี้ทั่วๆไปก็จะประมาณนี้แหละ โดดครับผม มาช่วงแรกๆก็จะง่ายหน่อยละ หรือว่ามือถือผมกากเกินจะ เกมระดับนี้ก็ ก็แหลกเลยใช่ ก็แหลกใช่ไหม โอเค โหกราฟิกมันสวยอยู่นะ หมายถึงเอฟเฟกต์ตอนมันยิง อ่า ยิงลูกไฟอะ ตอนระเบิดอะ ใช้ได้เลย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร อ๋อ ติด ติด ไอ้นี่ยิงไม่ได้ อู้ มัน มันวิ่งชนด้วยเว้ย อ๋อ โดนไปดอกหนึ่ง มีเพิ่มเลือดไหมเนี่ย เทพธิดานางฟ้าอะไร อ๋อ เพิ่มความสามารถนะ เพิ่ม เอช พี แล้วกัน อ๋อ ขึ้นไม่ถึง <laughs> โอ้โห ชีวิต แต่ว่าลงยังไงวะเนี่ย อ๋อ เลื่อนลง ดีนะที่มีระบบสอนเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือหลบใช่ไหม อู้ย มัน มันก็เยอะเกิน อุตส่าห์เพิ่ม เอช พี มาเยอะเลยนะ ทีนี้มันจะยากอยู่นะ อ๋อ โดนได้ไง โดนได้ไง อุ้ย จอยสติ๊กบางครั้งก็กดไม่ติดนะทุกคน ตอนนี้ผมเลื่อนมือมาหลังสุดนี้ไม่ถอยเลย เนี่ย ตอนนี้มืออยู่ข้างหน้าก็ไม่เดินหน้า เออ เกมนี้จอยสติ๊กจะควบคุมยากหน่อย ถ้ามี เอช พี ก็เอา เอช พี อ่ะ อันนี้ Double Bullet เอาอันนี้อันนี้แล้วกัน กระสุนคู่ เออหลบได้หลบได้ พลิ้ว พลิ้วนะบอกเลย พลิ้วนะบอกก่อน อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เลือดเหลือนิดเดียวจะทำอะไรได้วะเนี่ยต่อไปเนี่ย เออ ทำอะไรไม่ได้หรอก เราพลิ้ว เราพลิ้ว อู้ ได้หัวใจมาอีกหนึ่ง อันนี้คืออะไร slow counter เอานี้แล้วกัน โอ้บอสเลย เจอบอสมาทุกคน อุ้ย จะทำอะไร อือหือ อือ เลือดเยอะด้วย โอ้ โดดไม่ขึ้น อือมัน มันกดไม่ค่อยติดอ่ะ เออ นี่ นี่มันต้องแบบนี้ ไป เกือบตาย รอดมาได้ไงวะ อันนี้เนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ อือหือ อือหือ ว่าละเชียว ร้อยห้าสิบเพชร ไม่เอาครับผม พอดีสายฟรี เออ เพิ่งเข้าหน้า หน้าหลัก หน้าโฮม ใส่เสื้อกรอได้ด้วย น่าจะเน้นเติมนะ คิดว่า คิดว่าน่าจะเน้นเติมมาเกมนี้ สามร้อย โอ้โห แบบนี้นี่คือ ถ้าขยันนะ ถ้าขยันไม่ต้องเติมได้ เพชรแจกฟรีด้วย ดูช็อปหน่อยละกัน มีอะไรให้ซื้อบ้าง เอ่อ เอาจริงๆก็เลื่อนหาของฟรีละ ปกติมันจะมีของฟรี อันนี้ฟรีแลกกับดูวิดีโอไม่เอานะครับผม เข้าเกมเลยแล้วกัน อีกสักรอบหนึ่ง อยากท้าทายอ่ะ เอาเริ่มด่านหนึ่งใหม่เหรอ ไม่โดน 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 รู้สึกเหมือนจอยสติ๊กบางครั้งมันก็กดไม่ติดอ่ะ ไม่อยากโทษมือถือตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อ อย่างอื่นก็ไม่เป็น เอาเคาน์เตอร์บูเลตแล้วกัน ยิงยังไงยืนอยู่เฉยๆก็ไม่โดน อืม ยืนอยู่เฉยๆยังยิงไม่โดน ไอ้พวกนี้ไม่ไหวแล้ว เอาติด ติดหินติดกำแพงก็ยิงไม่ได้อะ อื้อหือ เพิ่ม เอช พี อ่า Max เอช พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลือดขึ้นมาเป็น แปดร้อย แล้วจาก เจ็ดร้อย กว่า เวอร์ อะไรอ่านไม่ทัน เพิ่ม เอ่อ เพิ่มความแรงแล้วกัน เพิ่มยิงแรง ยืนอยู่เฉยๆก็ยิงให้โดนหน่อย นี่ยืนอยู่เฉยๆแล้วนะเนี่ย <laughs> ยืนอยู่เฉยๆก็ยิงไม่โดน โอ้ยอนาถใจ อันนี้ยืนอยู่เฉยๆก่อนละกัน ค่อยๆเก็บทีละตัวนะ อ๋อ อุ้ยโดนเฉยเว้ย โดนไปดอกหนึ่งนะ Flying Backpack ไม่เอา ขนาดใช้จอยสติ๊กอย่างเดียวยังควบคุมยากเลย มาให้บินด้วยนี่คือ โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพ นี่กระสุนคู่ ไง ไง ไม่ยืนอยู่เฉยๆให้แล้ว ไม่อ่อนให้แล้วนะ น่าจะไปได้หลายด่านอยู่นะตานี้ กล่องพยาบาล โอ้โห ได้หัวใจมาหนึ่ง กระสุนกระเด็นเหรอ กระสุนโค้ง เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ บอสตัวเดิมปะเนี่ย หรือว่าคนละตัว โอ้โห ยืนอยู่เฉยๆก็ยิงไม่โดน อนาจใจแทนบอสด่านนี้ ยืนอยู่เฉยๆก็ยิงให้โดนหน่อย เออ เอาเอาเอาหูย <laughs> เกือบเกือบไปละเกือบไปละ รอดมาได้ไงวะ หูยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ ไอ้พ่นไฟด้วย โอ้โหนึกว่าจะไกลกว่านี้ไม่ได้เรื่องเลย ต้องเข้าใกล้อะไฟถึงจะทำงาน เสียเลือดไปเยอะเพราะไฟอะ เสียดายชิบ อืม <laughs> โดดหลบยัง โดดหลบชนกำแพง โอ้โหชีวิต เยอะว่ะ รวมใจกันยิงเลยเผาแล้วป่ะ อือหือเลือดเหลือนิดเดียว ความเร็วเหรอ สะท้อนได้น่าจะดีอะ กระสุนเด้งได้ ไปดูกระสุนเด้งได้ นี่แหละสิ่งที่ต้องการ เอช พี เป็นไงเป็นไงเป็นไงกระสุนเด้งได้ เอออย่างโหดว่ะ รู้เงี้ยวกระสุนเด้งได้ตั้งนานละ หลบไม่ทันเหรอ กระสุนเราเด้งได้นะ สู้เหรอ นี่แหละต้องการอันนี้อะ เลือดจะหมดแล้ว เอาเอาแตกเป็นสอง ดูเหมือนจะยังไหวอยู่นะ เลือดนิดเดียว โดนอีกทีนี้ไม่รอดแล้วล่ะ อุ้ย ฮะ โดนยิงแล้วได้เลือดเหรอ หรือยังไง ยังไงก็ไม่อยากเสี่ยงเลยทุกคน เออกระสุนโค้ง <laughs> เออยืนยืนยิงอยู่หลังกำแพงอะ กระสุนเด้งกระสุนโค้งด้วยอือหือโคตรโคตรจำ ของดีของดี ไม่ต้องไปไหนละปลอดภัยสุดแล้วอยู่เนี่ย โอ้โหชนะชิวสุดอะด่านนี้ <laughs> ถ้าถ้าไม่มีกระสุนสะท้อนนี่กระสุนเด้งเนี่ยเออเขาเรียกอะไรอะ น่าจะตายตายด่านนี้อะ ไม่โดนเหรอ มันก็เหมือนสุ่มนะ ยิงแบบสุ่มๆนะ โดนบ้างไม่โดนบ้างไป แต่กระสุนไม่ค่อยแรงเลย ว่าจะมาเล่นแป๊บเดียวเล่นซะเพลินเลย <laughs> ว่าจะอัดคลิปสักสิบนาที เรียบร้อย โอ้โห ยิงติดพิษเหรอ เฮ้ยน่าสนใจว่ะ เอายิงติดพิษละกัน เนี่ยยืนอยู่นี่ก็ยิงได้ ทั้งกระสุนเด้งกระสุนโค้งอุ้ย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  อ๋อถอย อืม กดกดถอยแล้วไม่ถอย เราไม่ถอย <laughs> จอยสติ๊กทำพิษ เออกระสุนเด้งกระสุนโค้ง ยี่สิบสองส่วนสามสิบ อือหือ อือหือ ทั้งที่กระสุนโหดขนาดนี้เนี่ยนะ หลบครับ หลบ หลบ หลบไปก่อน หลบไปก่อน เผามัน เผามัน ขึ้นข้างบนน่าจะรอดนะ เรียบร้อย เลือดก็หายไปเยอะอยู่นะ <laughs> อันนี้แหละจะหลบยังไง อุ้ย อุ้ย อันนี้หลบยังไงบอกหน่อย อือหือ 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 เรียบร้อยไม่รอดละ ยิ่งเล่นมาไกลยิ่งยิ่งอยากใช้ไอ้นี่ร้อยห้าสิบ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้า คลิปหน้า ไปละ